อ่านละ เล่นดิรอที่อะไรล่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับผมฟ้าวีนะครับผมวันนี้ก็ไปกัน
อ่ะ
ทำไมกูดิ
อ่ะอ่ะนี่ครับเอ่อนักสู้ของเราวันนี้
มันปัญญาอ่อน
ระหว่าง
ไม่มันยาวกว่า
ไอตัวทำฉลาดโง่ๆกับไอ้กวยโง่ๆ วันนี้buddyfight ระหว่างเล็ก มังกรมิติที่คุณเคยที่เราเคยเล่นไปแล้วกับ มังกรคำสาปโง่ๆซึ่งตัวนี้กูมีที่อะไรขั้น
สร้าง สร้าง
ดังนั้น มีที่อะไรอะไรกูบ้าง ไอ้เกี่ยวฝ่ายที่นี่มันอยู่ไหน
เอาไปทำอะไร ไอเอง พวกฟอร์มไปไหนเหรอที่อ่ะโดดมอมอนี่ ไอ้
โอเค
แล้วก็สับเล็กกัน
โอเคครับทุกคนคราวนี้ผมจะมาเป็นแนวภาคแล้วกันนะครับเพราะว่าเสียงในคลิปค่อนข้างจะ
ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นเกมนะเพราะว่ากล้องมา
ฟอร์มใหญ่ที่หมายเลย
เสียงจะกล้องนิดนึงนะ
กล้องมาไม่สูง
พ่อกระจอกขึ้นน้อย
เพราะว่าผมถ่ายที่โรงเรียนเลยก็แบบไม่ได้ถ่ายที่บ้านคิวมันจะเงียบๆคนละแบบกัน
คือเชื่อผม โอเค
มันก็จะมีแบบเสียงคุยกันแบบค่อนข้างจะเสียงดัง
ผมบอกว่าตำแหน่งพอดี
โอเคอาร์มกับเอคิวก็สับกันเสร็จแล้วนะตอนนี้
อยู่เอ๊ะอัมแค่ไปอีกไป
โจหกครับชาร์จสอง
ลงมาอีกนิด
อาร์มเปิดมาช่วยกันชาร์จก่อนนะครับ เหมือนจะเอาเกรดก่อนค่อยจั่ว
เกตก็อาร์มถูกแล้วนี่คือก็พอใช้ได้ เอ๊ะต้อง ดี อ๋อคุณนี่
คิวก็ใช้เกรดครับเล่นตามกฎ
มันมันลบ
ตายก่อน
คลิปนี้อาจจะมีกล้องตกบ้างนะครับ เพราะว่าเหมือนไอ้
ขอให้ชุดมาตรฐานเลยนะเว้ย
ตายก่อน
ขาตั้งกล้องของผมมันจะ
ขอให้ชุดมาตรฐาน ก็ทำได้วะ
รับน้ำหนักมือถือผมไม่ไหวเลยจะกล้องตกมาบ่อยๆฮะ
เรากดใหม่แล้วกันนะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่อยากชนะให้ได้คุณรู้
ตายก่อน อะไร
ไอ้มน
เล่นมน
โอเค เริ่มเกมครับ ตอนนี้กำลัง
เว้ยมน
ดูใต้กล้องว่าใครจะได้เริ่มก่อนนะครับ
สาบ
คิววางเกตไกลเกินอย่างนี้
เริ่มเกินของผมนะครับ
ดูซิว่าใครเริ่มก่อนจำไม่ได้เหมือนกัน
รอ
โอเคครับ อี คิว จะเริ่มก่อนนะครับ เมื่อกี้เห็นไปว่า อี คิว มีล้ออยู่บนบืนนะครับ โดยเกมนี้น่ะอาร์มเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ เพราะว่า อี คิว มีซูอิ Destroyer นะครับ
เริ่มเทิร์น เซต
ที่จะไม่อาร์มยัด
น้ำกู
ลองเจ็ด
แฟดไปได้
โกย
อี คิว เซตนะครับ
มึงเอาน้ำมึงเอาอะไรก็ได้ที่น้ำกูมึงแหวกกูว่าทำไม
แจนเกต
แล้วจะใช้เทคครับจ่ายหนึ่งเกตครับ
น้ำอ่ะ
สาม
เปิดลูก้าสามใบฮะดึงแว็กขึ้นมือครับ ที่เหลือตกดรอบ
มังกรมิติหนึ่งใบขึ้นมือ ไปประกอบ
สีเขียวจะได้ไงต่อ
ก็ การมา
เหมือนจะคอเป็นตัวของกูลืมชื่อเดี๋ยวผมเอาแปะตัวให้แล้วกันนะครับไปไปแล้ว
เป็นหนึ่งเกต
แล้วก็คอเป็นตัวของใครก็ไม่รู้ครับ
พูดดังๆเลยดิเปิดสาม
เดี๋ยวผมไปดูชื่อก่อน
นำไปหนึ่งใบขึ้นมือ
ก็เทคของตัวนะครับ เปิดดูสามครับหนึ่งใบขึ้นมือส่วนที่
ที่เหลือทิ้งดอก
ไม่พูดดังอ่ะ
เหลือ
สกิล
ก็ตอบนะครับ
ให้ผู้ชมได้ยินไง
เมื่อมังกรมิติเข้าสนาม
ไม่อะ
ฮิวหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด
เทคของตัวนี้ครับได้ชาร์จจั่วเอ้ยได้ฮิวจั่วนะฮะ
ตัวหนึ่ง
การนี้ไม่มีเอ่อ
ไล่ เป็นหนึ่งเกต
เลือดให้นะครับ เพราะว่า
ตัวการสองใบ
อี คิว ลบทิ้งไปแล้ว เพราะว่าในสองเดือนนี้ที่ผมปิดเทอมก็ไม่มี
รู้จัก
พี่พี่กล้องตกกล้องตก
ใครเป็นเพื่อนเล่นการ์ดกันเลยนะฮะ
แม่งพอ
พออาปเนีย โอเวอร์ไซส์
คอในตัวของอาโกเนียนะครับ
สองใบ พออากิละพออิละ
แล้วก็คอของไอตัวไซสาที่ผมก็ลืมชื่อเหมือนกันเพื่อคอทับเพื่อให้
อาปเนียโอเวอร์ไซส์
ไม่พูด
เทคของอาโกเนียทำงานครับทิ้งเป็น
ทิ้งหนึ่ง เปิดสี่
ตัวนั้นที่เทค ทำงานเมื่อทิ้งนะฮะ ของอาโกเนียของ
นอนง่วงแล้ว
นำการ์ดอะไรก็ได้สอง
อาโกเนียครับเปิดดูสี่ครับสองใบเข้าเกตสองใบขึ้นมือฮะ
สองใบขึ้นมือ ที่เหลือ
เอาไอเทมแล้วก็เวทมนต์ทำลาย
ที่เหลือ เกต
ขึ้นมือครับส่วนที่เหลือเข้าเกต
สกิล เมื่อตกดอกยังพออยู่สนาม
แล้วก็ขยับของนี้ครับชาร์จได้ชาร์จจั่วครับ
ชาร์จจั่ว
มาดุนทิ้ง
กูจะเอาคลิปแจกกูก็ แบบแบบ
แดนหนึ่งเกตนำ
แบบไปตักเพิ่มอะพี่พี่
โอ้
อีคิวจ่ายหนึ่งเกียร์นะครับเพื่อสวมใส่ไอเทมนะครับ
น้ำใส่ มูเนเปีย
เป็นกล่องสมบัตินะครับ เทคจะทำงานเมื่อเลสนะฮะ
เลส
ได้ชาร์จจั่วไม่รู้ได้ฮิวหรือเปล่าก็ลืมกัน
ชาร์จฮิวเป็น สิบสอง กีฬาโจมตีผู้เล่น
มันชาร์จฮิวเฉยๆมันชาร์จคือฮิวครับผมก็ลืม
เจน
โจมตีอาร์มครับ
และ สกิลกีฬา
สองคีย์ครับ อาร์มเลือดเหลือแปดฮะเทคของมอนเตอร์ที่ตีไปฮะ
กีฬาไม่ใช่กีฬา กีฬา
ไม่
เปิด
เมื่อ
งั้นเราเลือก
ดูสาม
จบ
ไม่ได้
ใบฮะ
ตี
กูจำเรื่องไม่ได้
เปิดสาม
หนึ่งใบขึ้นมือฮะที่เหลือกับคาใกอง
นำอะไรก็ได้หนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือก็ได้กอง
แล้วเป็นการห้ามโจมตีมาฮะ
จบเทิร์น
เอามาทำไมก็ไม่รู้ฮะ
คุณผู้ชมครับมันเหลี่ยม
ดูซิว่าอาร์มจะเล่นต่อยังไง
เลี่ยมตั้งไหน
ตอนนี้ประกาศจบเทอมกันแล้วนะฮะ
ไอ้คิว เอาโทรศัพท์ไปดิ ยืมเป็นเลื่อน
ก็ตอนนั้นก็ตอนนั้นผมกับห้องนี้ครับ ไม่มีเลือดอะประเด็น ไม่มีเลือด
ท้ายฝั่งของตัวไม้ก่อนนะฮะ
เสร็จ
จะได้ฟัง
ก็บอกมา
คิวกูเสร็จไหมคิว
อาร์มเซตตัวของ
โหลดเหรอ
เป็นเซตนะครับ
เสร็จแล้วนะ
ซึ่ง
ใจหนึ่งเกต
ทำงาน
ไปที่ท้องช่องกลาง
มาเลย ทำอะไรก็ทำ
ตอนเริ่ม
เลือก
เลย
Attack Phase ของคู่แข่งนะฮะไอของทั้งสองฝ่ายฮะ
เก้า ได้
คอเป็นบัดดี้ครับ
ไป ขอเลือกเพิ่มเกียรติสามเกต
เกล ไล่ครับ ทำลายบัดดี้ตัวเองครับ
พูดดังๆดิ
ไม่
เลือกได้สี่ได้สามเกตนะฮะหรือสี่เกตว่าก็ลืมกัน
ใจหนึ่งยัดหนึ่งเหลือแปด เมื่อ
ตรงนี้
แต่หนึ่งด้วยครับเพื่อได้คู่แข่งหนึ่งใบแล้ว
เมื่อยัดได้ชาร์จ
เนี่ยนะ
บัดดี้กับขึ้นมือฮะ
เที่ยวเกลือ
อีคิวบอกว่าเกตเอาแฟตไม่อยู่ข้างๆแฟตนะครับ เพราะว่าจะได้อยู่ง่ายๆนะฮะ
ได้
เสียมันยังไงต่อ
เอามาบูขึ้นหนึ่ง สอง คิว
ไล่ฮะไล่ในตัวของเอามอนเตอร์กับพื้นมือหนึ่งใบได้ใช้สองเกตนะฮะ
ชาร์จ จั่วเลือดเป็นเก้า เลือดเก้า
ที่เปล่าวะก็ลืมเลย มาคอเป็นของอบูอุนมาฮะ
ขอครับ
เพื่อได้ชาร์จจุเอชชาร์จฮิว
แอคเฟส
จะสังเกต
สกิลไปนี้
คอทับ
ของ
คอทับโอครับเป็นบัดดี้
คิวครับเดี๋ยวเลือดเป็นสิบ
แล้วก็แอตเฟครับเอาบูนกลับมา มาได้ชาร์จจั่วชาร์จฮิวจั่วฮะ
เลือดเท่าไหร่วะ ไอ้ตา
ตอนนี้อาร์มเล่นไม่ค่อยได้นะฮะ
ไม่พลัง เป็นเป็นดอกเกินไปด้วยซ้ำ
เลือดเท่าไหร่เลือดห้าพัน เอาแบบนี้ตีนี่ห้าพัน
อาร์มประกาศโจมตีมอเตอร์ของอีคิวนะฮะ
เข้าไหมคิวมันมีบวกเลือดไหม มีบวกเลือดใช่ไหม
ฮะ
ตายฮะ
ก็เท่านี้แหละเท่านี้
power ของเกลมีหกพัน
ห้าพันใช่ไหม
ใช่
defense ของมอเตอร์ของ อี คิว มี ห้าพัน นะฮะ
ก็หนึ่งคีคิว
เอ็ด
เอา เอ็น ตี เอาตีเลือดนะฮะ
แล้วเปลี่ยนใช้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 เลยทั้งนั้นเลย
ตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเลือดคนไหนเป็น
นั้นเลย ข้างในมี
ไปน้ำเปลี่ยน
เท่าไหร่กันบ้างแล้ว ก็ ไม่ต้องเสียใจครับนั่นก็คนจะได้ยินกันอยู่
จบเทิร์น จักสอง
แล้วก็อาร์มประกาศ Final Phase แล้วก็แปะ
จบเทิร์นอ่ะว่าจะตัวสักหนึ่งทีเลย
Final Phase ฮะ
ขาดเลยขาดยิกวิ่ง
ไม่อ่ะไม่เอากู
ยัดสองครับจบเถิดจบเทิร์น
เรื่องคนอื่นรู้ กูเดี๋ยวกูบิดไม่ถ่ายแม่งต่อไหม
ดึงดี อืม
มึงไม่มึงไม่ได้จ่ายตังกูเลยกูแค่เล่นเฉยๆ
ไม่ เล่นไฟ
อีคิวประกาศ
มึงถ่ายเองอ่ะ
ก่อน
B ลอสนะฮะตอนนี้แปลงเปลี่ยน
ยังไงเพื่อไฟน้ำเป็ดก่อน
เดียวเองอยู่ขึ้นยัง
เป็นลอสเฮ้ย
ของมึงไม่ใช่ของกู
ใช่หรือเปล่า
โฆษณาด้วยไง
อ๋อเหมือนจะไม่มีครับแต่
อ่ะ
เอง
กู พัฒนาตัวเองก็ได้ไม่เป็นไร
Final Phase ก่อนที่จะอาจจะประกาศฮะ
เป็นสองใบอ่ะ
ประสาทประจำอันนั้นมาแล้ว
ตอบชาร์จสองเศษล็อตหนึ่งใบขึ้นมือ
จบเทิร์นนะฮะ ชาร์จสองฮะทิ้งวอส มังกรมิติส่งไปจากมือฮะเสิร์ชลอสโว
เสียใจเกินอีกแล้ว
ตามเอาไปอ่านทำไมวะที่มันก็รู้เทคอยู่แล้ว
กูไม่อยากสับอ่ะ
ไม่ได้
โอเคให้อาร์มสับแต่อาร์มไม่สับครับผมบอกว่าเป็นขี้เกียจ
มันเอาล้อมาแล้วอ่ะ
ไอ้เพื่อน
จะศึกษาอาร์มครับเป็นบ้าอยู่แล้ว
สอง
ลอสแต่สองเกตเป็นลอส
โอเคประกาศไปรอดแล้ว จะสังเกตฮะ เป็นเด็กแล้วฮะ
ไอคิวยังไม่เข้าเธออีคิวเหรอ
เข้าถึงแล้ว
ตอนตอนที่ปีรอดอ่ะ
ใช่
ยังไม่ตายอ่ะ
ยังไม่ตาย
เออตอนนี้ก็อีคิวสับเด็กของตัวเองครับแล้วก็ให้อาร์มตัด
เกี่ยว
เกมไวกว่าที่คิดนะเนี่ย
เอาหน่อยขึ้นมือครับไม่เหมือนไม่เหมือนกับผมครับผมจะเอาใบหนึ่งกลับเข้าใต้กอง
บัดดี้
โอเคมา
ไม่จะเอียงเอียงอย่างเดียวเลย
อีคิว
รอ
ปล่อยปล่อยปล่อยมือละ
เปิดบัดดี้นะครับถือว่าตัวเองเข้าสู่ลอสโหมดนะฮะ
เลื่อนลงละ เลื่อน
แอนดรอ
ซึ่งตอนนี้กล้องผมก็ปล่อยให้กล้องตกทำไมก็ไม่รู้นะเอ้ยไอ้ E'Heng เอาขึ้นมาดิเฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมครับกล้องมันตกเองผมเลยปล่อยตก
มากูตกอากินละ อาคนเนี้ยผมไม่
โอเค
อาคนเนี้ย
อีคิวคอตัวของอบูอุนขึ้นมาใช่ป่าวว่าลืมชื่อ
ไล่ลิชั่นทำลายคนเนี้ย การสิบสอง ส่วนสอง
ได้เวทมนต์ครับทำลาย
เดียวคนเนี้ย
การ์ดบนสนามเราหนึ่งใบได้ชาร์จได้ฮิวสองตัวหนึ่ง
นี่มันไม่ติดหนึ่งใบ
เดี๋ยวตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวสองฮิวหนึ่งวะ
คนสี่
ลืมมาแล้วเดี๋ยวผมแปะงั้นผมก็ต้องแปะไอ้การ์ด skill ให้อยู่ดี ก็ได้จั่วยับเลยนะฮะตัวของ อี คิว ได้ฟอนต์ยับเลย
สองใบ
แต่เหมือนใช้เทคของอาบูอุนก่อนนะฮะ
ขึ้นมือ สองใบลงเกต
อาบูอุนที่บอกว่า อ่ะชาร์จ
กูโดนเกียนกูโดนเกียน
สองนี้ขึ้นมือ ไม่โชว์เลยฮะเหมือนตาที่แล้ว
กูโดนเกียน
จันหนึ่งเกต ลงมือสามใบ มังกรมิติหนึ่งใบขึ้นมือไม่มี
จันเกตฮะ เพื่อเป็นเทคของการเซตที่การทำลายมอนเตอร์นะฮะ
จบดับ
เมื่อกี้มันทำพี่อะไรวะไม่รู้เหมือนกันผมได้คือระหว่างที่ผมพากย์เนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงใน
ได้สองเกต
กูโดนเกียนกูโดนเกียน
เพราะว่าแอปเหมือนไม่ให้ผมได้ยินเสียงนะครับเพื่อไม่เป็นการขัดนะฮะ
กูโดนเกียนกูโดนเกียนโอ้มันเกียนกู
ก็
ดูผมครับผมต้องแยกลอสออกมาก่อนเพราะว่าท่านผู้ชมจะไม่เห็นไอตัวของ
กันรอสทันเดอร์แอกอากิโตะ
ตอบของลอสนะฮะ อาร์เอ้ย อีคิวคอเป็นขออบิ ลอสอบิโตอากิโตเออ
ได้ แต่ต้องรออยู่ช่วงลูกมีจี
ให้เป็นให้เทปเปอร์จากทุกตัวฮะ
เปิดสี่
กูเกลียดมึงว่ะไอ้คิว
ล่าฮะเปิดดูซี
ไม่ได้เกลียดมึงหรอกเกลียดเด็กมึง
เปิดสี่
เทคนิคคล้ายๆของอาวุธเนี่ยอาวุธนะครับว่างั้นก็คือเปิดดูซีฮะช่อง
นำสองใบ ขึ้นมือ
สองใบเข้าเกตสองใบขึ้นมือฮะ
สองใบลงเกต
อีคิวต้องรีบเปิดแล้วครับเพราะไม่งั้นอาร์มอาจจะชนะเขาได้ครับ
เลส ชาร์จฮิวไปหนึ่งสาม
หรือว่าไม่ก็โดนโม่ตัวเองตายฮะ
ก็เปิดลอสจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ด้วยทางชาร์จจั่วชาร์จฮิวครับ แต่ถ้าเป็นร้อยหกก็จะฮิวจั่วครับ
และยิงหนึ่งยิงเข้าไหม รถอืมโอเคไม่เข้าอ่ะ
เกียนกระโดดเกียน
พอ
เกมนี้จะเล่นแค่เกมเดียวนะฮะเพราะว่าผมไม่พวกผมไม่มีเวลาเลยขนาดนั้น
แต่เราจะไม่แท็กไม่ใช่แล้ว
ป่า
แท็กเฟสก่อนดีกว่า
ใกล้ตายแล้ว
คอในตัวของอะไรก็ไม่รู้ผมก็ลืม
ลืม
เวียบ
ชื่อมันแต่เทคเมื่อทำงานตื้อโจมตีนะ
เวียบ คือปิดไฟตรงนี้เหรอ
ลง
เหี้ยอะไร
เหมือนนี่คือจะ
ได้
ก็มีแสงสะท้อน
ไม่มีสิ่งขึ้นมือ
ลอสเลสไฮเซอร์
ไม่มีแสงมันก็มืดสิควาย
เปลี่ยนอย่างที่สงสัยฮะ เป็นปืนฮะ
มืดก็เห็น
กูโดนเกียนกูโดนเกียน
แล้วค่าคอตามลอฟเอ
ได้แต่กี่ใบไอคิว
มังกรมิติบุษนามน่าจะใช่
นี่
โอเค
จั่วสาม
อ๋อไล่ในเอ่อนี้นะฮะ ตรวจสามใบฮะทิ้งสองใบ
กูโดนเกียนกูโดนเกียน
ทิ้งสอง
กูโดนเกียนกูโดนเกียนโอ้มันเกียนกูมันมีล้อบนมือไหมนี่มันมีซะอยู่บนมือชัวร์ เยี่ยมมาดีมาแล้ว
คอบัดดี้สี่
ดูมัน ดูมันอ๋อ
ไม่ไม่มองไม่เห็น
คอเนมเปดี้มาฮะ ตัวแก้ทางของอาร์มเช่นกันฮะ
เกเกินไปจนไม่ได้
ได้ตัวของไอ เอสทอริเออร์ร่างนี้
ถ้า จะอะไรอยู่เนี่ยเปลี่ยนดีกว่า
กูโดนเกียนอะไรวะ
นำแล้วกูจะใช้มือมาแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวเปลี่ยนตัวฮะ
การการทำลายไหม
ไม่กล้า
แล้วมึงคอทำเฮียอะไรเนี่ย
แท็กไม่แต่ครับ
สักใบ
เอาเถอะ แท็กเฟส
โอเคเหมือนไอคิวจะประกาศแอสเฟสแล้วนะฮะ
คิวไม่ได้
หรือเปล่า
ตาย
ห้ามหิว
หรือเปล่ามีอะไรอีกไหมอ่าไอคิวประกาศฮะอาร์มก็ขอเอาอุ่นมาเพื่อ
แม่ หิวไม่ได้กลับไปแล้ว
แขนเฮ้
เพื่อพยายามยื้อชีวิตตัวเองเพื่อจั่วคิดว่าอาร์มจะได้อะไรดีๆไหม
ดีๆนะอาม
มาเลยอาร์มเอาทุกอย่างที่มึงมีมาเลย
ตอนนี้คิวมี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำเหมือนในเรื่องอ่ะที่
ขอคิดก่อน
อะไรเรียก
เหมือน
ขอคิดก่อน
ว่าอะไรดีเอ่อ
เอาชีวิตรอด
มีใต้แฟกค่อนข้างจะน้อยครับ เพราะว่าอาร์มตอนนี้อาร์มเล่นไม่ค่อยได้ฮะ
เลือก ไม่ได้ตาย อ๋อนั่นไม่ใช่ ว่าอันนี้ตายสองเกต เลือก ใบนี้ ก็ใบนี้ใบนี้นี่กันเลยนะ
อืม ได้ครับ
ตับใบนี้กัน ตับใบนี้เออเท่าไหร่วะ
อาร์มลด power แล้วดูหน้าแม่งครับแดกโอ
แย่ว่ะอาร์ม
ไม่ได้เลยนะ
ชิปอย่างเดียว
อีกทีไม่มีตัดเวทอีกทีไม่มีตัดเวท
ลด power ครับลด power แล้วลดคีครับ
มี
ศาสตร์ตัดไม่โก
ยื้อยื้อชีวิตตัวเองไปก่อนครับตอนนี้อาร์ม
ศาสตร์ตัด
เวทมึงสลายหายจากคุณละ
ต้องการเพื่อจะเล่นต่อ
ศาสตร์ ได้เล่นใบนี้
แต่โอ้อี คิว ตัดเวทนะฮะตอนนี้
ไป
พวกคนเล่นแบบนี้
ได้ เล่นใบนี้ไป
อ่าอาร์มเลสอากิโตะไปก่อนนะฮะ
เยี่ยม
ก็มาเล่นได้สองเลยเนี่ย
มีใบมี มีใต้แฟลชไปถึงเจ็ดใบก็เลยได้เลสแค่ตัวเดียวนะฮะ ก็มีอีกใบนึงก็ไล่อีกตัวนึงนะฮะ
มามาตีมาตีมา เออ
ได้ตัวของ Destroyer ห้ามด้วยฮะกันเลส
ช่องกลาง ยัดไหมไม่น่ายัด
ก็
กู
ยังไม่สามารถเลยได้
พีที หรือไปไหนอ่ะ
โจมตีฮะมีเพเนเทต
ก็มีเอ่อ
สองใบลงดรอปฮะ
จะไปไหน
เลือกสองใบลงดรอป
ไปไหนอีก
สองใบนี่
นี่คิวหนูน่าจะเลือกตัว
เต็ม
เหลือห้า
เป็นตัวของ สองเลยฮะอาบูอุนกับไม้ตายฮะ
คนน่ะ
ดับเบิล
แพ้ละ
คนชนะครับคนชนะคนชนะ
ไม่ตาย
คนชนะเป็นเกย์
จากนั้นก็อีคิวก็ตีฮะ
กูจะได้ไม่เก
อ่า
ชนะเป็นเกย์ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ห้าคี
อ่า
วิ่ง
โอเคอาร์มอาร์มหัวแล้วครับตอนนี้โอเคฝ่ายชนะครั้งนี้เป็นของ
หนีเรา
อี คิว นะฮะ อาร์มแพ้ไปฮะ ไปละบึ้งละ ไปสิไอสัตว์ จบแล้วฮะ